สวัสดีกันด้วยวันนี้ก็จะมาทำ คิว แอนด์ เอ กัน ซึ่งก็มีทั้งหมด สิบหก คำถาม โอเค คำถามแรก คิดจะทำช่องทางที่ทำให้คนดูสามารถติดต่อได้ปะเช่น Discord หรือไม่ก็เพจ Facebook อาจจะคอนเทนต์เพิ่มนะ ลองทำดู ก็กะจะทำอยู่นะ
เราโตกันเถอะ
ก็กะกะทำอยู่แล้วแหละแนวเนี้ย
เราโตกันเถอะ
แต่ว่าคือก็มันก็ทำได้แต่เดี๋ยวเราค่อยประกาศเลย อยากให้ทำคลิปเอาชีวิตรอดไหมครับ ถ้ามีเวลาทำเป็น อี พี ยิ่งดี คุณคุณไปดูคลิปมาครับหมดของผม มีคลิปไหนบ้างที่ผมบอกเอาชีวิตรอด โอ้โหก็อตก็อตที่เอ็กโอ้โหเพื่อนผมอีกคิดจะกลับมาตัว Jurassic World The The Game ไหม ไม่ ไม่แล้วกี้เกมกลับมาใหม่ เวลาว่างชอบทำอะไร โอเคต่อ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 ชอบยูทูบเบอร์คนไหนมากที่สุด มิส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 อะ
โอเค
กับข้าวอร่อยไหมถามเพื่ออร่อยอร่อยชอบกินอะไรไม่มีอะไรจะถามนะมันคนเออใช่มันคนเดิมเลยนะชอบกินอะไรอ่ะชอบกินของกิน
เออ
ทำยังไงถึงถึงได้สี่ร้อย sub ทำคลิปครับ
เออ
ชอบเล่นเกมอะไร ตอนนี้ก็โปเกมอนยูไนท์กับ Minecraft
โปเกมอนเลด
แล้วก็เยอะแล้วก็เยอะ เออ กินข้าวยังไง อ๋อ มาขั้นแรกเราต้องมีช้อน ตักเข้าไปในจิ้มเข้าไปก็กิน แล้วก็เอาช้อน แล้วก็เอาส้อมมาตักของกินกินต่อ
แค่นั้น ใช่
อายุเท่าไหร่ปีสิบเอ็ดอ๋ออะไรวะมันชื่อปลาหมึกปลาหมึกยักษ์เหรอ ตัวออกยัง ได้แรงบันดาลใจในการทำช่องมาจากใคร ช่องเกม
เออ
ร่างอิวธาตุน้ำชื่อว่าอะไรโอ้โหนี่มาแปลกอยู่แล้ว เอิมชื่อชาวเวิร์ด
เจ็ด
ขึ้นขึ้นภาพไปดูที่ล่าสุดตอนไหนเมื่อเช้านี้ โอเค ปิดคลิปเลย ช่องเรามีกลุ่มปกป้อง HD นะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นการประกาศเรื่องต่างๆ แล้วก็จะมีการให้ส่ง fan art มาด้วย แต่การส่ง fan art ที่เราต้องรอผมประกาศกันนะ และกลุ่มนี้ตอนนี้ก็มีแค่ผมกับเพื่อน ซึ่งใครอยากเข้ากลุ่มมีอยู่ปกป้องปกป้อง HD โอเค โอเค จบคลิป